ขายจั่งใดเห็ดแม่ค้านี่
จานละ 50 ค่ะ
จานละ 50 บาท ผักหวานก็มี ผักหวานมัดเท่าใดครับ
สามกำ 50
สามกำ 50 บาท ผักหวานบ้านเฮานี่บ่ เฮาไปเก็บมาจากโคก
เป็นผักหวานสวนค่ะพี่
อ๋อ ผักหวานสวน ทำผักหวานซุมื้อนี่ปลูกเอาเนาะ เห็ดพี่น้องนะครับ เห็ดขอนขาว
อันนี้นางฟ้าค่ะ
เห็ดนางฟ้า
100 กำน้อย 50 จ้ะ
กำใหญ่น้อย กำใหญ่ 100 กำน้อย 50 ซื้อเบิด เหมาเบิดทั้งคนขาย <laughs> ภาพยนตร์โคก็มีพี่น้องนะครับ โอ้ย มาหนามาใหญ่กระดอกกระเดียแต่หนังนะ หนังช้างบ่
หนังควายจ้ะ
บ่ หนังควายมาหนากระดอกกระเดียแท้ โอ้ ข้อยว่ามันหนังช้าง โพดโพ ใหญ่โพด ใหญ่โพ เปิดผลทางการเกษตรครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดนะครับ ตลาดโพนพิสัยนะครับ พืชผลไทยลาวนะครับพี่น้อง พืชผลไทยลาวพี่น้อง คึกคัก คึกคัก ฝนก็สิมาพอฝน ข้าวเม่าถุงเท่าใดคุณยาย
20 ค่ะ
ถุงละ 20 บาท
20 บาท 20 บาท
โอ้ย ข้าวเม่าพี่น้อง ข้าวเม่า ข้าวฮาง ข้าวเม่า ข้าวเม่าพี่น้อง เป็นตากินข้าวเม่านะครับ ขายประจำคุณยาย
จ้า
อ๋อ เราขายประจำ
ยามข้าวเม่าจักหน่อยก็เบิดแล้ว
อ๋อ จักหน่อยก็เบิดเนาะข้าวเม่าเนาะ
ให้ผักฝากลูกไป
ไอ้มันยังมาขายนะอีแม่ โอ้ย มึงดู ออยเอเนี่ย บ่อยอเอเนี่ยแล้วหลายแล้วป่านนี้นะครับ โอนผักเรา มาเท่าไหร่กำเท่าไหร่ผักเจ้าเนี่ย 10 บาทพี่น้อง 5 บาท 10 บาท เข้าตลาดได้นะครับ ผักคือพืชผลทางการเกษตรนะครับผู้ชมนะครับ ถั่วเจ้าคือยาวดีแท้แม่ค้า
ยาวค่ะ
ปาดตัว บักถั่วยาวปานนี้เจ้ายืนอยู่เจ้าคนยาวสูงอลาด บ่
ยาวคือคนนี่แหละ
บ่ยาวคนนี่บ่ โอ้ย นะครับ ตลาดโพนพิสัยนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดโพนพิสัยเพิ่นจะมีทุกวันเสาร์และวันอังคารนะครับ ตลาดนะครับ ทุกวันเสาร์วันอังคาร หอยขม ถุงเท่าไหร่
30 จ้า
ถุงละ 30 บาท ไปอ่อมใส่ผักชีพอดีเลยนะครับเนี่ย พอดีไปอ่อมใส่ผักชีนี่ หอยอ่อมใส่ผักชี น้ำปลาครับพี่น้อง ปลา ปลา คนขายไปไสอยู่ มีแต่ปลา พืชผลทางการเกษตร มัดเท่าไหร่ผักเจ้า
บาท
มัดละ 10 บาท โอ้ ซื้อมัดเดียวกินเบิดเฮือนเบิดซานเอาโลดพี่น้อง
มัดใหญ่ๆ
เออ มัดใหญ่ๆ มัดใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย พู้น ผักบุ้งก็มัดบักใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆ ครับ แต่มัดใหญ่ๆ มีแต่มัดใหญ่ๆ พี่น้อง จะได้หยังมาขายแม่เนี่ย เห็ด เห็ดนางฟ้า โอ้ยเนาะ ตัวจะได้มาขายเห็ดนางฟ้าอยู่สูงกระดอกกระเดี้ย เออ เยอะแยะเลยนะครับ พืชผลทางการเกษตรเพียบเลยนะครับ ตลาดโพนพิสัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ พืชผลทางการเกษตร พืชผลตามฤดูกาลครับ พืชผัก มะกอก จานเท่าไรมะกอกเจ้า 10 บาทพี่น้องนะครับ มะกอกจานละ 10 บาท ตลาดโพนพิสัยนะ มันจะมีนัดทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับ ตลาดนี้นะครับพี่น้อง ก็คึกคักนะครับช่วงนี้นะครับ ตลาดช่วงนี้คึกคักเนาะ มันมีคนละครึ่ง มันมีคนละครึ่งนะ คึกคัก คึกคัก
อ๋อ มื้อนี้วันอังคารคนไม่มี
แม่นบ่ วันเสาร์จะหลายแม่นบ่ อ๋อ วันอังคารเพิ่นว่าคนน้อยพี่น้อง แต่วันเสาร์นี่จะหลาย มามื้อคนน้อยละดี มันจั่งบ่ได้หลบกันยาก คันมามื้อคนหลายมันยาก หาหม่องหลีกหม่องหลบยาก อันนี้แม่นอีหยังนี่
เห็ดกระด้างซอย
โอ้ย เห็ดกระด้างก็ไปซุปเลยพี่น้องครับ เรา
เห็ดละซอยได้
เออ เราซอยมาให้เรียบร้อยเลยครับนี่ เออ เราซอยมาแล้ว เนี่ย บักหอยถุงเท่าใดนี่ บักหอยนี่
120 ค่ะ
โอ้ เอาหนูก็มีบาดนี่
หนูมี
หนูพี่น้องหนู
มันยังบ่ มันยังอ่านบ่
ครับ แห้งปลาย่างพี่น้อง ปลาแห้งปลาย่าง ปลาค่อ ปลา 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 พี่น้อง เอาผู้มักปลามาตั้งพี้เด้อ ซอยพี้ปลา มีทั้งปลาแห้ง ปลาสด ปลาย่าง สดๆ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ปลาขึ้นจากน้ำโขง ใหม่ๆ นี่เรายังพายของอยู่เนี่ย ใหม่ๆ เลยเนี่ยครับ เอามีฮอดกุ้ง น้ำโขง กุ้งน้ำโขงพี่น้อง กุ้งน้ำโขง
ได้ยินแต่ชื่อก็เศร้าใส่รถอีกคน อยากกินเพิ่งอยากเห็นปลาน้ำโขง
กุ้งน้ำโขง ปลาน้ำโขงนะครับ
เราไปเอาซิง
อันนี้พืชผลทางการเกษตรนะครับนี่
ปลาห้วยหลวง เขาว่าปลาห้วยหลวงว่าซั่น
เออ
พืชผลทางการเกษตร
โอ้ ก็สูสีกันนั่นละ
โอ้ มัดเท่าไหร่ มัดละ 10 บาท ไปกินกับตำบักหุ่ง อันนี้ผักอีหยังนี่
ผักกาดหินจ้า
ผักกาดหิน อ๋อ แก้หวัด แก้หวัดไง ครับ ผักกาดหินแก้หวัดไง มาแต่ไสแม่ค้า
บ้านทาลีจ้า
บ้านทาลี อยู่ทางไหน
บ้านทาลี สิว่าอยู่ทางไหน
อยู่ทางไหน ไกลบ่
บ่ไกลจ้า
<laughs> โอ้ ผลเพิ่นกำลังขยายออก กำลังจะเป็นตลาดเป็นตลาดริมโขงพี่น้องนะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ ลงชแนล98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดโพนพิสัยพี่น้องนะครับ ริมน้ำโขงนะครับ จุดผ่อนปรนไทยลาวนะครับ พี่น้องนะครับ
ใบเตยปั้นให้ปั้นว่าซื้อ
สายการบินใต้ดิน หมู หมูออด <laughs> แมงจีซอนพี่น้องนะครับ จานเท่าไหร่ จานละ 50 บาท จะไปหามาเองบ่ อ๋อ โอ้ย พี่ คนนะครับ บักขามจะพวงเท่าไหร่นั่นน่ะ
พวงละ 10 บาทจ้า
พวงละ 10 บาท ตัว คนพี่น้อง สายการบิน หาเบื่อน้ำจืดมาน้ำเค็มนะ กุ้งทะเล กุ้งน้ำก้อยพี่น้อง มัดเท่าไหร่ มัดละ 10 บาท ปลาใหม่ๆ จากน้ำโขงนะครับพี่น้อง ปลาจากน้ำโขง เจ้าขายโลเท่าไหร่ พวงเท่าไหร่นี่
พวงละ 200 จ้ะ
พวงละ 200 บาท
ปลานาง
ปลานาง
ปลายอน 100
อ๋อ นี่ปลายอนครับ
จ้ะ
ปลายอน ปลานางพี่น้องครับ ปลาจากน้ำโขงครับ เราเฮ็ดเป็นปูดเป็นปูดไว้ดีๆ นี่ <laughs> เราเฮ็ดเป็นปูดไว้พร้อม เป็นปูดเป็นปูดไว้ อันนี้ปลาบึกกับปลาหยังนะครับนี่ อ๋อ ครับ ปลาบึกก็มีท่านผู้ชมนะครับ พุทราก็แปลว่าบักทัน มะละกอก็แปลว่าบักฮุ่ง บักฮุ่งเจ้าคือมีตัวงามๆ แท้ โอ้ย พันธุ์หยังครับนี่
ฮอลแลนด์ค่ะ
ของฮอลแลนด์พี่น้อง หวานนี่ฮอลแลนด์ครับ หวาน บักฮุ่งฮอลแลนด์ครับ ครับ บักฮุ่งฮอลแลนด์หวานหวานท่านผู้ชมนะครับ ปลาปลายันโคเราก็มีนี่ครับ มัดละ 70 บาท มาแล้วครับ สายการบิน เหนือน้ำใต้น้ำ จานละ 50 บาท จานละ 50 บาท
เพิ่งอันนี้ว่าต้องสาม
ตัวละ 50 บาทครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้องสามคนจากเฮ็ดตะกี้
เอามาแล้วของป่าท่านพี่น้องท่านผู้ชมครับ หนู หนูของป่าครับ ตามท้องไร่ท้องนา พืชผลทางการเกษตร มะเขือก็มี ผักก็มี มีฮอดผักอีหยังนี่
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
วาซาบิอีสาน
กินแล้วมันหินแม่นบ่ เอาไปกินกับป่น
กินกับป่นกับลาบ แกง
กับป่นกับลาบ แกงใส่ปลาก็ได้ แล้วว่า
แซ่บทุกอย่างจ้า
แซ่บทุกอย่าง รับประกันแซ่บ คันเฮ็ดนัว คันเฮ็ดแซ่บ รับประกันแซ่บ เขาขายหอมสุบะละตัวนี่ คือหัวก็ลง
ขายแต่เช้าพุ้นละจ้า
ขายแต่เช้าพุ้น เลิกจักโมง
เที่ยงก็ไปนี่ละจ้า เที่ยงบ่ายนี่
เที่ยงก็เลิกแล้ว
จ้า
ตลาดเนี่ยเพิ่นจะมีวันใดนะครับ วันเสาร์
วันอังคารกับวันเสาร์
วันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ตลาดโพนพิสัยท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาดโพนพิสัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ แม่ค้าสวยๆ มาแต่ไสกระติบข้าวครับ อยู่นี่เฮานี่เห็นบ่ โอ้ย กระติบข้าวเราเอาปล่อยไปดีๆ พี่น้อง โอ้ย กระติบข้าวนะ เจ้าสั่งมานึ่งข้าวใส่ไว้ ก็ไปสิซิมลองเบิ่งนี่ มันสิแซ่บบ่ โอ้ แนวใส่กระติบข้าวแล้วก็มีรถตักมาพร้อมเรียบร้อยพี่น้องนะครับ เครื่องจักสานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดนัดนะครับ โพนพิสัยนะครับ มันจะมีทุกวันเสาร์และวันอังคาร เครื่องจักสานพี่น้อง หวดก็มี มีฮอดหม้อนึ่งข้าว มีครบเพียบพี่น้อง โลมีแต่หัวใหญ่ๆ โพดโพกระเทียมโทน มีแต่หัวใหญ่ๆ มีแต่หัวใหญ่ๆ
100 ค่ะ
โลละ 200 บาท บักขามหวานพี่น้อง ขามหวานสีทองครับ บ่มีแต่สีเงิน อยู่นี่ขายแต่สีทอง ขามหวานสีทอง สีทองพี่น้อง โลละ 200 บักขามหวานพี่น้องนะครับ ขามหวานสีทองนะครับ เอาปลาค่อใหญ่พี่น้อง เราคั่วให้เรียบร้อยนะครับ ส้มยังครับเนี่ย ส้มปลาตองนะครับ เจ้าขายจังใดนะฮะนะครับ เป็น
13 ห่อ 100
13 ห่อ 100 พี่น้อง
ส้มห่อละ 20 บาท
อ๋อ นะครับ ส้มปลาตองเราเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดมาพี่น้องนะครับ นะครับ กล้วยเราก็มี เอาปลาก็มีพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับ
ปลาใหญ่
พุ่นปลาคอใหญ่เรานะครับ
โล 160
โลละ 160 พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ดู ตัวบักใหญ่เลยนะครับ ปลานะครับ ปลา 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 กบก็มี บ่มีแต่ปลา กบก็มีพี่น้อง พุ่น กบ หอมพี่น้อง มัดละ 20 บาท มัดบักใหญ่ส่ำมัดก้านี่
ข้าวหมูทอดก็ 20 บาท
เออ ข้าวหมูทอดก็ 20 บาทพุ้นนะ
หากินไสได้
เออ โอ้ย มัดบักใหญ่เลยพี่น้อง เอาไปยัง เอาไปคั้นส้มบ่บาด มัดใหญ่ๆ นี่ เอาไปคั้นส้มครับ ผลไม้ครับท่านผู้ชมนะครับ สวยๆ งามๆ ครับ ผลไม้ก็งาม แม่ค้าก็สวย แม่ค้าอยู่บ้านไหน
อยู่อำเภอเพ็ญค่ะ
อยู่อำเภอเพ็ญ ป๊าด เจ้าคือมาไกลแท้ อยู่บ้านไหนอยู่อำเภอเพ็ญ
เชียงหวางสางหลวงค่ะ
อยู่เชียงหวางสางหลวง ก็ได้ยินข่าวว่ามีตลาดอยู่บ่แม่นเท่านั้น มีอยู่บ่
มีค่ะ
อ๋อ เคยไปอยู่ เคยไปอยู่ครับ
อันไหนจ้า ได้ ชิมได้ค่ะ
ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่ท่านรับชมช่องน้องร่องแชนแนล 98 ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะมาเที่ยวมาชมตลาดนัดนะครับ ผ่อนปรน จุดผ่อนปรนไทยลาวนะครับ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับท่านผู้ชมครับ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเป็นกำลังใจให้กับช่องน้ำร่องแชนแนล 98 ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจ ซอยกดไลค์ ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตาม สำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปลาใหม่ๆ จากน้ำโขงนะครับพี่น้อง ปลาจากน้ำโขง เจ้าขายโลเท่าไหร่ พวงเท่าไหร่นี่
พวงละ 200 จ้ะ
พวงละ 200 บาท
ปลานาง
ปลานาง
ปลายอน 100
อ๋อ นี่ปลายอนครับ
จ้ะ
ปลายอน ปลานางพี่น้องครับ ปลาจากน้ำโขงครับ เราเฮ็ดเป็นปูดเป็นปูดไว้ดีๆ นี่ <laughs> เราเฮ็ดเป็นปูดไว้พร้อม เป็นปูดเป็นปูดไว้ อันนี้ปลาบึกกับปลาหยังนะครับนี่ อ๋อ ครับ ปลาบึกก็มีท่านผู้ชมนะครับ